ประกันชั้นหนึ่ง Hit Up to My จากทิพยประกันภัย
เริ่ม สี่พันเก้าร้อย บาทต่อปี โทร หนึ่งเจ็ดสามหก
ยาสีฟันสมุนไพรดอกบัวคู่ คิดค้นจากต้นตำรับสมุนไพรธรรมชาติที่เป็นเอกลักษณ์พิเศษเฉพาะ คุณค่าดีๆ ที่เราอยากส่งต่อ
สวัสดีครับผม ไปร้านทิพย์ปันสุขตรงไหน อ๋อเหรอไกลไหม ไม่ไกลครับ อ๋อเหรอไปร้านทิพย์ปันสุขกันเร็ว อุ้ย ของเต็มเลย ร้านทิพย์ปันสุข หุย ปลาตะเพียน ปลาร้าก็มีด้วยอันนี้ก็ของกิน อันนี้อะไรสวยจังเลย อุ้ยตะกร้าใหญ่ อุ้ยน่ากินจังเลยอุ้ยตกตกของมาเต็มเลย
ครับสวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
อุ้ยอุ้ย
อ๋อครับ
อุ้ยของตก อุ้ยสวัสดีครับผมมามาทำอะไรครับมาช่วยซื้อของแล้วฮะ
สวัสดีครับ ครับครับมีอะไรช่วยไหมครับ
โอ้ยยิงงั้นผมฝากอันนี้หน่อยผมจะกำลังจะเก็บขนมกินมันน่ากินจังเลย
ได้เลยได้เลยได้ได้เลย อ๋อครับ
พี่มาซื้อของเหมือนกันเลยครับผม
ครับผมเป็นคนที่ดูแลที่นี่ครับ
อ๋อเป็นคนดีเลย เออไม่ใช่คนซื้อของ
ไม่ใช่ครับมามาช่วยครับเห็นมาซื้อของเยอะแยะเลยมาช่วยดูแลครับ
พี่เป็นคนคนที่พยับประกันภัยคนที่นี่เขาหน้าตาหล่อทุกคนเลยใช่ไหมพี่
อ๋อเราเลือกมาเป็นการเฉพาะเลยครับ
ว่าแล้วหล่อเหมือนเราเลย มือลั่นแกะมันแกะเอง
อ๋อไม่เป็นไรครับแกะหลายๆห่อก็ได้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็เช็คบิลทีเดียว
อ๋อเหรอฮะ อ๋อเอาเช็คบิลด้วยใช่ไหม อ๋อพอผมเห็นของในร้านนึกถึงโครงการเกษตรเป็นสุขทันทีเพราะแอบไปเห็นเกษตรกรเขาบอกว่าเขาเอาของเนี่ยมาแลกกรมธรรม์ช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วกันว่าโครงการเกษตรเป็นสุขมีที่มาที่ไปยังไงบ้างครับผม
ครับก็ตอนนี้พวกเราประเทศไทยหรือทั่วโลกเนี่ยเผชิญกับวิกฤตโควิดทำให้สินค้าทางการเกษตรเนี่ยจากเดิมที่เคยขายได้ระบายได้
ครับ
ขายไม่ออกแล้วเกษตรกรจำนวนมากเลยก็มีความต้องการที่จะมีการทำประกันภัยทิพยประกันภัยก็เลยไปช่วยเหลือเกษตรกรโดยที่ว่าซื้อประกันภัยกับทิพยประกันภัยแทนที่จะจ่ายค่าเบี้ยประกันภัยเป็นเงิน
อืม
เอาสินค้าทางการเกษตรมาจ่ายแทนสมมุติว่าเราซื้อประกันภัยโดยทั่วไปนะครับสมมุติว่าเบี้ยประกันภัยอาจจะ แปดพัน บาทเราเรามีขนมอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องไปเอาเงินมา แปดพัน บาทก็เอาขนมมานี่แหละครับเราเคยขายเท่าไหร่ ก็เอามาขายทิพยประกันภัย
ให้มันเท่ากับมูลค่า
เบี้ยประกันภัย
อุ้ยดีจังเลย
แล้วทิพยประกันภัยก็นำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ของชาวเกษตรนี่ครับเอามาวางขายในร้านทิพย์ปันสุข
อ๋อ
นะครับในราคาทุนเช่นเดียวกัน
ทำไมไม่ขายแพงๆจะได้กำไรเยอะ
อันนี้เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำกำไร
ๆอื
เรามีเจตนาที่จะทำเป็นช่องทางในการช่วยเหลือเกษตรกรหรือผู้ประกอบการ
ม
ให้เขามีช่องทางในการที่จะระบายสินค้าเขาได้
อื
ช่องทางที่จะสร้างรายได้ให้เขาได้เหมือนดังเดิม
ม ทีนี้ผมอยากรู้เหลือเกินว่าเกษตรกรที่เขาอยากเข้ามาทำประกันแบบนี้เขาสามารถทำประกันอะไรได้บ้างครับ
ได้หมดทุกอย่างเลยครับ
จริงเหรอฮะ
ไม่ว่าจะเป็นการประกันภัยรถจักรยานยนต์มอเตอร์ไซค์รถกระบะหรือถ้าต้องการจะดูแลสุขภาพทำประกันภัยสุขภาพก็ได้ประกันภัยไข้เลือดออกก็ได้
อื
หรือแม้กระทั่งว่าเครื่องจักรก็สามารถจะมาทำประกันได้
ม ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์ผิดปกติไฟไหม้ฟ้าผ่าน้ำท่วมโอ้โหลงสีลงเรือนเขาพังหมดเลยอย่างเงี้ย
นอนตาหลับสบายมากทิพยประกันภัยจ่ายชดเชยให้แทน
จริงเหรอฮะ
ใช่แล้วครับ
ลูกเห็บตกหลังคาพังจ่ายไหม
เราเปลี่ยนหลังคาให้
เปลี่ยนหลังคาเลยเหรอ <laughs> น้ำท่วม
เราส่งคนมาทำความสะอาดให้อะไรที่ชำรุดบกพร่องจากน้ำท่วมทิพยจ่ายให้
จริงเหรอเกษตรกรคนไหนสนใจอยากเข้าร่วมโครงการ ทำยังไงได้บ้างครับ
โทรมาที่หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่งเจ็ดสามหกอุ้ยเบอร์สวย
หรือไม่ก็ติดต่อทิพยประกันภัยสำนักงานใหญ่หรือสาขาที่เรามีอยู่ทั่วประเทศ
ง่ายอีหลีอีหลอกก็ดอกก็เนี่ยแต่ที่สำคัญคือใครอยากมาอุดหนุนสินค้าแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นของใช้ต่างๆของกินก็มีข้าวก็มีกระเป๋าก็มีอุดหนุนได้ที่ไหนเอ่ย
ก็เรามีการเปิดเป็นร้านทิพย์ปันสุขเอาไว้
ครับผม
นะครับซึ่งอยู่ในสำนักงานใหญ่ของทิพยประกันภัยที่ถนนพระรามสามหรือถ้าจะง่ายๆนะครับเข้ามาดูทางเว็บไซต์นะครับเลือกช็อปเลือกซื้อได้เลย
เอาใครสนใจนะรีบโทรมาเลยหนึ่งเจ็ดสามหกนะครับคลิกกลางมาสอบถามได้ตลอดเลยหรือไม่ก็ไปที่สาขาของทิพยประกันภัยที่อยู่ใกล้บ้านคุณส่วนใครจะมาอุดหนุนที่ร้านทิพย์ปันสุขรีบมาเลยอยู่ที่สำนักงานใหญ่อยู่ถนนพระรามสามกรุงเทพมหานครนะจ๊ะไม่ไกลไม่ไกลอุ๊ย
และตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปจ่ายสตางค์ตรงนั้นนะคะ
เหรออ๋อต้องจ่ายตังค์ด้วย <laughs> แบบไงกินว่า อันที่พี่เอาอีกหนึ่งอันอีกหนึ่งอัน
อืม